สวัสดีครับ พบกับสุเชษฐ์เสือต่อเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิม วันนี้เราจะมาดูปลานะครับ ปลาที่ เป็นหัวปลา ปลาที่เราเลี้ยงแล้วเป็นหัวปลานั่นก็คือ ต้องดูว่าเราเลี้ยงไซส์ ที่ไล่เลี่ยกัน และจะมีบางตัวที่มัน โตวันโตคืนแล้วกินเก่ง กินเก่งตลอดอันเนี้ยประเภทเนี้ยเขาเรียกว่าหัวปลา ถ้าใครเลี้ยงหลายๆตัวมันจะเห็น แต่ว่าถ้าเลี้ยงตัว2ตัวอาจจะเปรียบเทียบกันไม่ได้ สมมุติเราสั่ง ปลามา2นิ้ว นะ เลี้ยงไปในระยะเวลาเดือน2เดือนเนี่ยไซส์มันก็จะเปลี่ยนละ ปลาประเภทหัวปลามันก็จะ กินเก่งโตเร็วแล้วก็ โตเร็วกว่าเพื่อนเลยมันจะมีตัว2ตัวที่มันจะโตเร็ว ก็ลองสังเกตดูนะครับว่าในตู้เราเนี่ย จะมีปลาที่โตเร็วยังไงดูครับ ไซส์ที่ทั่วๆไปนะครับ จะดูหัวปลานะครับ นี่ครับนี่ครับตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ นี่ครับ หนึ่งตัว นี่หัวปลาก็จะมันชอบหลบครับพวกนี้ชอบหลบ นี่เจอแล้วครับ ต้องคอยต้องดูออกมาครับมันจะโตกว่าเพื่อน นี่ก็ใช่ครับนี่ก็ใช่ วันนี้จะไซส์ดีดตัวโตขึ้นมา ต่างจากเพื่อนเห็นไหมเพื่อนตัวเล็กๆ ตัวข้างในนี่ก็ใช่นะครับไม่ยอมออกมา ที่เห็นก็อยู่ประมาณ 2-3 ตัวนะครับ เนี่ยออกมาแล้วครับ ออกมาแล้วครับ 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 นี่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 น่ะว่ายไปนู้นตัวหนึ่งแล้ว แต่อยู่ตัวข้างในเนี่ยตัวใหญ่กว่า เนี่ยใส่หัวปลานี่ครับ โอกาสโตเร็วครับเนี่ยครับพวกนี้